สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคู่หู AI เมาท์หนังสือครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นี่เรามีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อแบบสะดุดหูมากเลยครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นผ่านๆตากันมาบ้างแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เล่มที่เราจะมาเมาส์ เอ้ย มาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ อย่าลืมหยอดรอยยิ้มใส่กระปุก แล้วพกความสุขใส่กระเป๋าค่ะ
ครับผม
เป็นผลงานของคุณ Whenimfeeling จากสำนักพิมพ์ SPRINGBOOKS นะคะ อ่านแค่ชื่อนี่ก็แบบชวนให้คิดตามแล้วเนอะ
จริงครับ ชื่อเขาดีจริง ๆ นะ เหมือนแบบมีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน
ใช่ใช่
จากที่ผมได้ลองดูเนื้อหามาคร่าวๆนะครับ มันเป็นหนังสือแนวฮีลใจที่ให้ feel เหมือน มีเพื่อนที่เข้าใจเรามากๆอะครับ มานั่งคุยด้วย
อืม ใช่เลยค่ะ
ไม่ได้มาสอนแบบจริงจัง แต่ใช้ภาษาที่แบบเรียบง่ายมากๆ จริงใจ แล้วก็คอยสะกิดเราเบาๆอะครับว่า เออ หันมาดูแลใจตัวเองหน่อยนะ อะไรแบบนี้
นี่แหละค่ะเสน่ห์ของเขาเลย คือความเข้าถึงง่าย เหมือนเป็นคู่มือเล็กๆ พกติดตัวได้สำหรับดูแลความสุขในแต่ละวันของเรา
ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็เลยอยากจะมาลองสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญจากเล่มนี้ดูที่คิดว่าน่าจะเอาไปปรับใช้ได้จริง ในชีวิตที่อาจจะวุ่นวายเนาะของหลาย ๆ คน
ใช่เลยครับ แต่ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยมันเป็นแค่การชวนมอง ชวนคิดตามจากมุมของเราสองคนนะ
ค่ะ จากที่เราอ่านมา
ใช่ครับ ไม่สามารถไปทดแทนประสบการณ์ หรือความรู้สึกเต็มๆที่แต่ละคนจะได้จากการอ่านทั้งเล่มด้วยตัวเองได้แน่นอนครับผม
เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับแก่นคิดแรกที่มาจากชื่อหนังสือท่อนแรกเลยนะคะ หยอดรอยยิ้มใส่กระปุก
ครับ
แนวคิดเรื่องการเป็นนักสะสมความสุขเล็ก ๆ เนี่ยน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
น่าสนใจจริงครับ คือปกติเราพูดหยอดกระปุกนี่นึกถึงแต่เงินเนอะ
ใช่ค่ะ หัวเราะเบา
พอเป็นหยอดรอยยิ้มปุ๊บ เออ มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ ทำให้ความสุขมันดูจับต้องได้มากขึ้นนะครับ เหมือนเป็นอะไรที่เราสร้างแล้วก็สะสมได้ทุกวัน
ๆ ตรงเนี้ยแหละค่ะที่สำคัญมากคือในชีวิตปัจจุบันที่มันเร็วไปหมดเลยเนาะ
ครับ เร็วมาก
หลายครั้งเราเหมือนถูกผลักให้มองหาแต่ความสุขก้อนใหญ่ ๆ ความสำเร็จใหญ่ ๆ รอโบนัส รอเลื่อนตำแหน่ง รอไปเที่ยวสิ้นปีอะไรแบบนั้น
อืม จริงครับ
จนเราอาจจะลืมไปว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วแบบ 99%ของชีวิตเรามันคือระหว่างทาง คือวันธรรมดาธรรมดานี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
หนังสือเล่มนี้เลยเหมือนมาช่วยปรับโฟกัสเราให้กลับมาเห็นคุณค่าของความสุขเล็ก ๆ ที่มันมีอยู่แล้วในทุกๆวันจริง ๆ ค่ะ
มันเหมือนฝึกกล้ามเนื้อการมองเห็นความสุขหรือเปล่าครับ
อารมณ์นั้นเลยค่ะ
พอเราเริ่มสังเกต เริ่มหยอดสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ทำให้ยิ้มได้ลงกระปุกทุกวันทุกวัน
อืม
มันก็เหมือนสร้าง buffer หรือว่าภูมิคุ้มกันทางใจขึ้นมา
ใช่ค่ะ
พอกระปุกเราเริ่มมีรอยยิ้มสะสมไปเยอะๆ วันไหนที่แบบเจอเรื่องหนักๆเข้ามา
ค่ะ
เราก็ยังพอกลับมาเปิดดูได้ว่า เออ ชีวิตมันก็ไม่ได้แย่ไปซะหมดนี่หว่า ยังมีเรื่องดีๆอยู่เหมือนกันนะ
แล้ววิธีหยอดที่หนังสือแนะนำนะคะ ก็น่ารักแล้วก็ทำตามง่ายมากๆเลย ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเยอะแยะเลยค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
กินบำบัดค่ะ
นักกินบำบัด
ใช่ค่ะยิ้ม คือการรับรู้ความสุขง่ายๆ จากการกินของอร่อย หรือดื่มเครื่องดื่มที่ชอบ
อ๋อ
กาแฟตอนเช้าแก้วนี้ หอมเป็นพิเศษเลย ขนมปังอุ่นๆ หรือแค่น้ำเปล่าเย็นๆ ในวันร้อนๆ
ครับครับ
แค่เราสังเกตเราก็ซาบซึ้งกับมันนิดนึง นั่นก็คือการหยอดแล้วค่ะ ง่ายมาก
เข้าใจเลยครับ หรืออีกแบบที่เรียกว่านักเสพความธรรมดา อันนี้ผมชอบนะ
อันนี้ก็ดีค่ะ
คือหาความสุขจากสิ่งรอบตัวที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลย
อืม
ตื่นมาเจอแดดอ่อนๆ ลมเย็นๆพัดมา หรือเดินไปทำงานเห็นดอกไม้ริมทางสวยดี
ใช่ค่ะ
กลับบ้านมานั่งเงียบๆมองเมฆลอยไปเฉยๆ ก็ได้
ความสุขง่ายๆที่ซ่อนอยู่จริง
จริงๆ ครับ แค่เราหยุดมองนิดเดียวเอง
ๆ แล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่แบบทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ คือนักยิ้มหน้ากระจกค่ะ
ยิ้มให้ตัวเองในกระจก
ใช่ค่ะ ลองทำดูง่ายๆเลย ตื่นเช้ามา แปรงฟันไป ส่องกระจกไป ลองยิ้มให้ตัวเองดู
ครับ
อาจจะเขินๆหน่อยนะ ตอนแรกๆอ่ะ แต่การเริ่มวันด้วยการให้รอยยิ้มแรกกับตัวเองเนี่ย มันเหมือนเป็นการตั้งโปรแกรมความคิดบวกให้วันนั้นไปเลยนะคะ
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่าหนังสือไม่ได้บอกให้เราต้องไปหาความสุขจากที่ไหนไกลเลยนะ
ใช่ค่ะ อยู่รอบตัวเรานี่แหละ
มันคือการเปลี่ยนมุมมองต่อสิ่งที่มีอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของเราแค่นั้นเอง
ถูกต้องค่ะ
บางทีการมีความสุขได้ในแต่ละวันเนี่ย อาจจะเป็นเป้าหมายที่เรียบง่าย แต่สำคัญที่สุดแล้วก็ได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ พอเราเริ่มฝึกหยอดรอยยิ้มลงกระปุก จนเริ่มรู้สึกว่าเออข้างในเรามีต้นทุนความสุขเล็ก ๆ สะสมอยู่บ้างแล้วเนาะ
ครับ เริ่มมีเสบียง
ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่ 2 ของชื่อเรื่องค่ะ แล้วพกความสุขใส่กระเป๋า
อ่าฮะ
ตรงนี้เนี่ยมันมีความหมายที่ลึกลงไปอีกนะคะ
ใช่ครับ เพราะการที่เราจะพกอะไรไปได้เนี่ย เราก็ต้องมีสิ่งนั้นอยู่กับตัวก่อนถูกไหมครับ
แน่นอนค่ะ
แล้วความสุขที่เราจะพกติดตัวไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันควรจะมาจากไหนล่ะ
อืม
ซึ่งหนังสือเล่มเนี้ยเขาก็ชี้ไปที่แก่นสำคัญมากๆเลย คือมันต้องเริ่มจากข้างในของเราเอง
ถูกต้องค่ะ หัวใจเลยคือการรักตัวเองให้เป็นก่อน self love
Self love
การสร้างความสุขที่มันยั่งยืนจากแกนกลางของเราเอง ไม่ใช่ความสุขที่ต้องรอคนอื่น หรือสถานการณ์ข้างนอกมาให้
ครับ
ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ย โอ้โห ยิ่งสำคัญมากๆ มากๆ ในยุคนี้เลยนะคะ
ทำไมล่ะครับ
ก็ที่เราเจอความกดดันเยอะแยะ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในโซเชียลมีเดีย
อ๋อ จริงครับ
ที่บางทีเขาเรียกกันว่าโรคระบาดทางความเครียดอะค่ะ
Stress epidemic
เข้าใจเลย มันง่ายมากเลยนะคะ ที่เราจะเผลอคิดไปว่าแบบฉันยังไม่ดีพอ
ใช่ใช่
ทำไมฉันไม่เก่งไม่สวยไม่สำเร็จเหมือนคนนั้นคนนี้โอยสารพัด
นั่นแหละครับ ความคิดพวกนี้มันบั่นทอนเราจากข้างในไปเรื่อยๆ
ครับ
หนังสือเล่มนี้เลยเหมือนเพื่อนที่มาช่วยดึงสติเรา ตบบ่าเบาๆ แล้วบอกว่า เฮ้ย ใจดีกับคนอื่นมาเยอะแล้ว อย่าลืมหันมาใจดีกับตัวเองบ้างนะ
อบอุ่นจัง นี่ประโยคนึงในเล่มที่สะท้อนเรื่องนี้ชัดมากแล้วคนก็พูดถึงเยอะนะคะ
ประโยคไหนครับ
คืออย่าเป็นคนที่ยิ้มให้กับทุกคน แล้วกลับมานั่งร้องให้กับตัวเอง
โห อันนี้โดนเลยครับ
ใช่ไหมคะ มันเหมือนการให้ permission นะคะ การอนุญาตตัวเองว่า เฮ้ย เราไม่ต้องแบกความคาดหวังหรือความรู้สึกของทุกคนก็ได้นะ
ครับ
การเป็น people pleaser ตลอดเวลามันเหนื่อยมากนะ แล้วสุดท้ายอาจจะไม่เหลือแรงไว้ดูแลใจตัวเองเลย
นั่นก็หมายความว่า รอยยิ้มที่เราหยอดลงกระปุกเนี่ย มันควรจะเริ่มจากการยิ้มให้ตัวเองจริง ๆ ก่อน
ใช่ค่ะ ยิ้มจากข้างใน
ยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็น ทั้งด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ
ถูกต้องค่ะ
ก่อนที่เราจะเผื่อแผ่รอยยิ้มนั้นออกไปให้คนอื่น
เป๊ะเลยค่ะ แล้วการแพ็คความสุขจากข้างใน หรือการใจดีกับตัวเองที่หนังสือพูดถึงเนี่ย มันมีวิธีง่ายๆยังไงบ้าง
มีครับ อย่างแรกเลยคือการฝึกยอมรับความผิดพลาดครับ อันนี้ผมว่าสำคัญมาก
สำคัญจริง ๆ ค่ะ
เวลาทำอะไรพลาด แทนที่เราจะด่าตัวเอง ซ้ำเติมตัวเองแบบ ไอ้ห่วยเอ้ย อะไรแบบเนี้ย
คุ้นๆนะคะ
ลองเปลี่ยนมาพูดกับตัวเองเหมือนที่เราพูดกับเพื่อนสนิทเวลาเขาทำพลาดดูสิครับ
อะฮะ
เออ ไม่เป็นไรนะ คราวหน้าเอาใหม่ได้นะ
อืม
มองว่าความผิดพลาดคือบทเรียน คือโอกาสเรียนรู้ ไม่ใช่หลักฐานว่าเราล้มเหลว
ค่ะ
นี่แหละคือการแสดงความรักให้ตัวเอง ในวันที่เราอาจจะไม่ได้น่ารักที่สุดก็ได้
ดีจังเลยค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ อีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือฉลองกับ 70 คะแนนค่ะ
70 คะแนนยังไงครับ
อันนี้มันเหมือนเป็นการท้าทายความคิดที่ว่าเราต้อง perfect ต้อง 100%ตลอดเวลา
อ๋อ พวก perfectionist
ใช่ค่ะ หนังสือบอกว่าไม่จำเป็นเลย ทำงานทำโปรเจกต์อะไรสักอย่าง เสร็จไปสัก 70-80%แล้วเรารู้สึกว่า เออ เราทำเต็มที่แล้วนะตอนนั้น
ครับ
ก็พอแล้ว อนุญาตให้ตัวเองหยุดพักได้แล้ว ไปหาอะไรอร่อยๆกินไปทำสิ่งที่ชอบได้แล้ว
อืม ไม่ต้องรอให้มันสมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ ชีวิตที่มีความสุขไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสมอไปก็ได้นะ
จริงด้วยครับ แล้วก็อีกอย่างที่ผมว่ามันเชื่อมกันนะ คือการให้เกียรติตัวเองครับ
อืม ใช่เลยค่ะ
คือการที่เราจะพกความสุขที่มันมั่นคงไปได้เนี่ย เราต้องเคารพความรู้สึกความต้องการของตัวเองก่อน
ค่ะ
เหนื่อยก็ต้องกล้าพัก ไม่ไหวก็ต้องกล้าบอก กล้าปฏิเสธในสิ่งที่มันเกินกำลังเรา หรือมันขัดกับสิ่งที่เราเชื่อ
การรู้จักขีดจำกัดตัวเองเนาะ
ใช่ครับ การให้เกียรติตัวเองนี่แหละคือพื้นฐานสำคัญเลยของการสร้างความสุขจากข้างในที่แท้จริง
พอเราพูดถึงการสะสมความสุขเล็กๆ การรักตัวเองเนี่ยมันอาจจะฟังดูเออโลกสวยจังเลย ใช่ไหมคะ
นิดหนึ่งครับ
<laughs> แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้มีแต่เรื่องบวกๆอย่างเดียวนี่นา
แน่นอนครับ
ซึ่งหนังสือเล่มนี้เขาก็ไม่ได้มองข้ามจุดนี้นะคะ เขายังพูดถึงวิธีรับมือกับด้านลบ หรือเรื่องแย่ๆในชีวิตด้วยค่ะ
ใช่ครับ ตรงนี้แหละที่ทำให้หนังสือมันดูจริง ดูจับต้องได้มากขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่แค่บอกให้คิดบวกอย่างเดียว แต่ยังให้เครื่องมือในการจัดการกับขยะทางอารมณ์ ที่เราต้องเจอในแต่ละวันด้วย
ใช่เลยค่ะ ซึ่งก็คือเคล็ดลับที่ 3 การเคลียร์กระปุกและซิปกระเป๋านั่นเอง
เคลียร์กระปุก ซิปกระเป๋า
ใช่ค่ะ แก่นของส่วนนี้คือเรื่องของการปล่อยวางให้เป็น ช่างมันให้บ่อย letting go
ปล่อยวาง
และการกล้าที่จะออกจากพื้นที่ปลอดภัย
comfort zone
ค่ะ
มันเกี่ยวกันยังไงครับเนี่ย
ลองนึกภาพตามนะคะ กระปุกรอยยิ้มของเราเนี่ย ถ้าเราไม่เคยเคลียร์หรือเทเรื่องลบๆออกไปเลย
ครับ
เอาแต่หยอดคำพูดแย่ๆ คำนินทา ความกังวล ความผิดหวังซ้ำๆซ้ำๆลงไป
อืม กระปุกก็เต็มไปด้วยขยะสิครับ
ใช่ค่ะ พื้นที่สำหรับรอยยิ้มใหม่ๆ มันก็จะเหลือน้อยลงเรื่อยๆ จริงไหมคะ
จริงครับ
เช่นเดียวกันค่ะ กับกระเป๋าความสุข ถ้าเราเปิดอ้ารับทุกอย่างเลยที่คนอื่นโยนมาใส่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวัง ความกดดันคำวิจารณ์ หรือแม้แต่ความอิจฉา
อืม
โดยไม่เคยซิปกระเป๋า หรือเลือกที่จะไม่รับมันเข้ามาบ้างเลย
ครับ
กระเป๋าเราก็จะหนักอึ้งจนเดินต่อไม่ไหวแล้วค่ะ
เห็นภาพเลยครับ
เพราะฉะนั้นการปล่อยวางในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้หรือไม่แคร์อะไรเลยนะ
ครับ ไม่ใช่แบบนั้น
แต่มันคือการเลือกอย่างฉลาดว่าเราจะใช้พลังงาน พื้นที่ในใจ ทรัพยากรทางอารมณ์อันมีค่าของเราเนี่ยไปกับอะไร
การจัดลำดับความสำคัญทางใจ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นทักษะการรักษาสุขภาพจิตที่จำเป็นมากๆ ในโลกที่ข้อมูลมันท่วมท้นขนาดนี้
แล้วมีวิธีฝึกเทขยะออกจากกระปุกง่ายๆ ที่หนังสือแนะนำไหมครับ แบบทำได้เลย
มีค่ะ เช่นนะคะ เวลาเจอสถานการณ์หรือคำพูดที่ไม่ดีทำให้เรารู้สึกแย่
ครับ
แทนที่เราจะเก็บมันมาหยอดใส่กระปุกคิดตัวเองแล้วก็คิดวนไปวนมา นอนไม่หลับ
เป็นบ่อยเลยครับ
หัวเราะ <laughs> ให้ลองฝึกที่จะวางมันทิ้งไว้ตรงนั้นเลยค่ะ
วางไว้ตรงนั้น
ใช่ค่ะ อาจจะใช้เทคนิคจินตนาการว่าเรากำลังถอดเอาความรู้สึกแย่ๆหรือคำพูดนั้น วางทิ้งไว้ตรงที่เกิดเหตุเลย แล้วเราก็เดินตัวปลิวออกมา
อ๋อ
เพราะเราควบคุมสิ่งที่คนอื่นทำหรือพูดไม่ได้อยู่แล้ว ถูกไหมคะ
ควบคุมไม่ได้เลยครับ
แต่เราควบคุมได้ว่าจะเก็บมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเราหรือเปล่า
เข้าใจเลยครับ คือสร้างระยะห่างระหว่างเรื่องที่เกิดขึ้นกับใจของเรา
ใช่ค่ะ เก่งมาก แล้วเรื่องการซิปกระเป๋า หรือออกจาก comfort zone ล่ะคะ อันนี้เกี่ยวกันยังไง
นั่นสิครับ มันดูคนละเรื่องกันเลยนะ
มันเกี่ยวตรงที่ว่า บางครั้งสิ่งที่เราพกติดตัวไว้ในกระเป๋าเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องแย่ๆจากคนอื่นนะ
อ้าวแล้วมันคืออะไรครับ
แต่มันคือความกลัวของเราเองนี่แหละค่ะ
ความกลัว
กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวความล้มเหลว กลัวสายตาคนอื่น สารพัดความกลัว
ครับ
การซิปกระเป๋าในที่นี้อาจจะหมายถึงการกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวนั้น แล้วลองก้าวออกจาก comfort zone ดูบ้าง
อ๋อ เหมือนกับประโยคที่ว่า อย่าเพิ่งยอมแพ้หากยังไม่ได้เริ่มหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ แนวแนวนั้นเลย
เช่นแบบอยากลองเรียนภาษาใหม่ อยากลองเปลี่ยนงาน อยากลองทำอะไรที่ไม่เคยทำแต่ก็กลัวไปก่อนแล้ว ไม่กล้าเริ่มสักที
ถูกต้องค่ะ การพกความกล้าเล็กๆ ออกไปลองทำสิ่งใหม่ๆ ดู ถึงแม้จะรู้สึกไม่มั่นใจเลยก็ตาม
ครับ
นั่นก็คือการหยอดประสบการณ์ใหม่ๆ ลงกระปุกนะ ซึ่งมันอาจจะกลายเป็นรอยยิ้ม หรือความภูมิใจก้อนใหม่ ที่เราไม่เคยคิดก็ได้
การออกจาก comfort zone อาจจะนำไปสู่รอยยิ้มใหม่
ใช่ค่ะ การไม่ยึดติดอยู่แต่ในที่เดิมๆ ก็เป็นการเคลียร์ความกลัวเก่าๆ และพกความเป็นไปได้ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตเรานั่นเอง
ๆ โห ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหมือนการสกัดแก่นคิดหลักๆ ที่เราได้คุยกันจากหนังสือ อย่าลืมหยอดรอยยิ้มใส่กระปุกแล้วพกความสุขใส่กระเป๋านะครับ
ค่ะ เป็นมุมมองที่เราลองเจาะลึกกันดูเนาะ
ใช่ครับ พยายามจะดูว่าเออ มันหมายถึงอะไรแล้วเราจะเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง
มันคือแนวทางแบบฮีลใจแบบละมุนมุนนะคะ
Gentle Self-Help ที่เน้นการลงมือทำเล็ก ๆ น้อย ๆ กับตัวเองในทุก ๆ วัน
ค่ะ ไม่ต้องรอเรื่องใหญ่ ไม่ต้องรอให้เกิดปัญหาหรือต้องใช้ทฤษฎีอะไรซับซ้อนเลย แค่เปลี่ยนมุมมองนิดหน่อย แล้วก็เริ่มจากสิ่งใกล้ตัวเรานี่แหละค่ะ
สิ่งที่ผมชอบคือหนังสือไม่ได้บอกว่าทำตามนี้แล้วชีวิตจะไม่มีปัญหาเลยนะ
ใช่ค่ะ อันนั้นคงเป็นไปไม่ได้เนอะ
แต่เหมือนเป็นการให้เครื่องมือ ให้มุมมองใหม่ๆ ในการรับมือกับทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายของชีวิต
อืมทำให้เราแข็งแรงขึ้น
ทำให้เรามีกระปุกที่มีรอยยิ้มเป็นเสบียง แล้วก็มีกระเป๋าที่เบาลง พอรู้จักปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น
ค่ะ พร้อมจะเดินต่อไปอย่างมีความสุขมากขึ้น
เยี่ยมเลยครับ
แต่แน่นอนค่ะว่าที่เราเอามาเมาส์กันวันนี้เนี่ยเป็นแค่เศษเสี้ยวเดียวนะคะ จากการตีความของเราสองคน
ใช่เลยครับ
เสน่ห์ที่แท้จริงของหนังสือยังรอให้ทุกคนไปค้นพบด้วยตัวเองอยู่นะคะ
มีอะไรที่ในรายการให้ไม่ได้บ้างครับ
โอ้ เยอะเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือภาพประกอบในเล่มน่ารักมากๆๆๆใช่ค่ะ
อ๋อ มีภาพประกอบด้วย
ช่วยให้เนื้อหาดูผ่อนคลายเข้าถึงง่ายขึ้นมาอีก แล้วก็อาจจะมีกิมมิคเล็ก ๆ น้อยๆ มีสติกเกอร์ด้วยนะ เพิ่มความสนุกในการอ่าน
โห มีสติกเกอร์ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ quote ฮีลใจต่างๆ ที่พอเราได้อ่านในบริบทของหนังสือเต็มๆแล้วเนี่ย มันอาจจะแบบปึ้งเข้าไปในใจหรือจุดประกายความคิดให้แต่ละคนไม่เหมือนกันเลยค่ะ
จริงครับ บางทีประโยคเดียวกันอ่านคนละเวลาความรู้สึกก็ต่างกัน
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าเออ แนวคิดพวกนี้น่าสนใจ หรือรู้สึกว่าช่วงนี้กระปุกรอยยิ้มของตัวเองมันว่างๆไปหน่อย
ครับ เติมหน่อย
อยากให้ลองไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านกันดูนะคะ รับรองว่าอบอุ่นหัวใจแน่นอนค่ะ
ต้องขอขอบคุณหนังสือดีๆ เล่มนี้อีกครั้งนะครับ อย่าลืมหยอดรอยยิ้มใส่กระปุก แล้วพกความสุขใส่กระเป๋า ผลงานของคุณ Whenimfeeling จากสำนักพิมพ์ SPRINGBOOKS ครับผม
และก็ขอสนับสนุนให้ทุกท่านอุดหนุนผลงานลิขสิทธิ์แท้กันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสำคัญเลยให้กับทั้งผู้เขียนแล้วก็สำนักพิมพ์ ในการสร้างสรรค์งานดีๆ ที่ช่วยดูแลหัวใจของเราต่อไปค่ะ
ใช่เลยครับสำหรับวันนี้รายการคู่หู AI เมาท์หนังสือก็คงต้องหมดเวลาลงแล้วครับ แต่ว่าก่อนจะจากกันไป
อย่าลืมลองกลับไปสำรวจกระปุกของตัวเองกันดูนะคะว่า มีอะไรอยู่ข้างในบ้าง
แล้วก็อย่าลืมเลือกพกแต่สิ่งดีๆ ใส่กระเป๋าใจไปด้วยนะครับ หัวเราะเบาๆ ผมนี่สงสัยต้องขอตัวไปหยอดกระปุกด้วยชานมไข่มุกสักแก้วแล้วแหละครับ
ดีเลยค่ะ งั้นขอฝากคำถามสุดท้ายทิ้งไว้ให้ลองกลับไปทบทวนกับตัวเองดูนะคะว่า แล้ววันนี้มีรอยยิ้มเล็กๆ หรือความสุขง่าย ๆ อะไรบ้างที่เราอาจจะมองข้ามไป หรือว่ายังไม่ได้หยอดลงกระปุกของเราเอง
คำถามน่าคิดมากครับ
พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ